เห็นเราเป็นแค่บ่าวไพ่ แต่ก็นั่นแหละ เป็นแค่บ่าวไพ่จะไปเถียงอะไรได้ ใช้ได้ไหมเนี่ย ฮะ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมัน นั่นมันงูนี่
แม่พลอยนี่นี่เจ้านี่เจ้าเป็นงูเหรอคะเนี่ย
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
แม่พลอยหนีเข้ามาหลบอยู่ในป่า ด้วยความเจ็บปวดใจ เพราะเป็นห่วงลูกอันเป็นที่รัก
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ต้องทิ้งหนู ถ้าไม่อย่างนั้น ชาวบ้านต้องจับตัวแม่ไปฆ่าเป็นแน่
ท่านขุนที่ยังคงนอนป่วยไร้เรี่ยวแรง ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง บัวคลี่ได้โอกาสดี จึงขึ้นเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้
ท่านพี่ น้องมีเรื่องมาบอกท่านพี่เจ้าค่ะ เมียสุดที่รักของท่านพี่เป็นงู และตอนเนี้ย นางก็ได้หนีเข้าไปในป่าแล้ว นางทิ้งท่านพี่แล้วเจ้าค่ะ แต่ท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวน้องจะดูแลเรือนของท่านพี่และลูกของท่านพี่เอง รีบๆหายนะคะท่านพี่
แม่พลอย แม่พลอย
แม่หมอเฟื่องเข้ามาตามหาพลอยในป่า เพื่อบอกความจริงบางอย่าง
แม่พลอยอยู่ไหนอะ แม่พลอย แม่พลอยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย แม่พลอย แม่พลอย แม่พลอยใช่ไหม แม่พลอย
แม่หมอไม่กลัวฉันหรอ
ฉันไม่กลัวเจ้าหรอกฉันรู้ว่างูที่ทำร้ายคนอื่นน่ะไม่ใช่เจ้า
ใครกันล่ะแม่หมอ
เอาเป็นว่า ข้ารู้แต่ข้าคิดว่า ปล่อยให้เวรกรรมอ่ะตามทันมันไปเถอะ ส่วนเจ้าอ่ะ
จ้า
ข้าว่าออกมาหลบก็ดีเหมือนกันนะ มา
จ้าจ้าแม่หมอ
ออกมาเถอะ ไม่มีใครแล้วแหละแถวเนี้ย ไป
พลอย อาศัยอยู่ในป่า ตามคำที่แม่หมอเฟื่องบอก ผ่านไปวันแล้ววันเล่า ใจหนึ่งก็คิดถึงลูกแต่ก็ต้องอดทนรอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมตามคำที่แม่หมอได้กล่าวไว้ เวลาผ่านไปนานหลายปี ลูกของพลอยโตขึ้น และมีชื่อว่า หนูแดง หนูแดงอาศัยอยู่ในเรือนไทย คอยรับใช้บัวคลี่แม่เลี้ยงของเธอ และดูแลท่านขุนผู้เป็นพ่อที่นอนป่วยติดเตียงอยู่
นี่ เอ็งทำให้มันหลวมๆเลยนะมันจะได้ตกลงมาตายสักที
ได้เลยเจ้าค่ะ คุณบัวคลี่นี่ร้ายสมใจบ่าวจริงๆเลยเจ้าค่ะ เด็กก็ไม่เว้น
นี่ เอ็งชมหรือเอ็งด่าข้าเนี่ย
ชมสิเจ้าค่ะ
อืมแล้วไป
เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เด็กตกลงมาตายแน่นอนเลยเจ้าค่ะ
ดีมาก หนูแดงมานี่สิลูก
บัวคลี่และวันนี คิดวางแผนจะกำจัดหนูแดง
หนูแดง
แต่ก็มีแม่หมอเฟื่อง มาช่วยไว้ได้ทันตลอดทุกทีไป
นี่ นางแม่หมอ แหม เอ็งเนี่ยนะ สักวันเถอะข้าจะกำจัดเจ้า เฮ้ย
พลอยได้ยินสิ่งที่แม่หมอเฟื่องนำมาเล่า ก็อดสงสารลูกไม่ได้ อยากจะช่วยลูกก็ทำอะไรไม่ได้
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
โธ่หนูแดงลูกแม่
แม่หมอเฟื่องได้แต่ปลอบ เนื่องจากมันเป็นเคราะห์กรรม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่แต่ละคนต้องพบเจอ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีมันไปได้ รอเมื่อถึงเวลานั้นๆ วันหนึ่ง หนูแดงกำลังจะเข้าไปรับใช้บัวคลี่อย่างเช่นทุกวัน แต่หนูแดงได้ยินเสียงบัวคลี่คุยกับวันนีจึงแอบฟัง และได้พบความจริงบางอย่างเข้า
ข้าหิว วันเนี้ยยังไม่มีใครตกถึงท้องข้าสักคน
เจ้านาง ช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งออกไปไหนเลยเจ้าค่ะ เห็นชาวบ้านน่ะ ตรวจกันเข้มเลยเจ้าค่ะ ถ้าออกไปอ่ะ ระวังจะโดนจับได้นะเจ้าค่ะ
แต่ข้าโบยความผิดให้นางพลอยไปแล้ว คงไม่มีใครจับได้หรอก
เจ้าค่ะ
ด้วยความสงสัยตามประสาเด็ก หนูแดงจึงแอบส่องดูที่ช่องประตูและก็ต้องตกใจอย่างแรงกับสิ่งที่พบนั่นก็คือบัวคลี่อยู่ในร่างครึ่งคนครึ่งงู
ถึงเวลาของท่านพี่แล้วนะเจ้าค่ะ หลับให้สบายนะคะท่านพี่
บัวคลี่เป่าพิษงูร้ายทำให้ท่านขุนทรมานและสิ้นใจในที่สุด
เอ็งไม่มีวันหนีข้าพ้นหรอกนางหนูแดง
นี่ ปล่อยลูกข้าเดี๋ยวนี้